ยักษ์ใหญ่เจ็ดเก้าศูนย์สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะคะ ต่อนะคะ อันนี้คือ เอ่อ ตรงเนี้ยค่ะ เราต้องรุนเมื่อกี้รุนไปไอ้นี่ละยางผุยางตายเยอะนะคะ เนี่ย ตรงเนี้ยยางทั้งนั้นเลย ไม้ไม้ที่ผุเต็มเลยนะคะ น้าแกจะรุนไปกองไว้มุมเดียว แห่งเดียว ก็เดี๋ยวปีหน้าเรามาจะได้ไม่ต้องแบบ ไอ้นี่มากมาย พอน้าแกรุนปุ๊บนะ มดแดงวิ่งพล่านเลยมดแดง รังมันแตก คนที่เดือดร้อนคือตากล้อง อยู่ข้างล่าง ต้นกล้วยก็ยังไม้ยังต้นกล้วยต้นเบลอ ไปมุมไหนนะ เยอะแยะ ถ้าคนขับบัดหัว ต้องทำใจต้องทำใจ แก อะไรอ่ะ แกกลัวชั่วโมงจะเยอะเกินไปบอกไม่เป็นไรนะทำงานเขาเห็นอยู่ว่าเออเรารุนเราอะไรแบบไหนไม้มันล้ม ไม่ต้องกลัวเลย เรื่องเรื่องว่าชั่วโมงแกแบบ มันจะเกินไปเยอะหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็ทำปกตินะคะกับน้าแกก็วิ่งรถปกติ อะไรปกติแต่ในการรุนนี่มันเพิ่มอะไรเงี้ย เวลามันก็นั่นปกติอยู่แล้ว แกเครียด บอกทำไปเถอะนะอย่าไปเครียดมากเพราะว่าเออรู้ๆอยู่ว่าเออมันแบบไหนเขาเห็นอยู่เดี๋ยวเราอธิบายได้ว่ามันมีเหตุผล ไม่ใช่ว่าวิ่งช้าเลยถ้าเกิดปกติไม่ต้องรุนต้องอะไรมันก็ชั่วโมงมันก็ ประมาณนั้นแหละเรียนนี้ถ้าจะเกินมาก็ต้องเนี่ยเหตุผลที่มีคือต้องรุนค่ะเยอะแยะเลยอาจจะมากกว่าปีที่แล้ว ที่ปีที่แล้วไม่ได้รุนอะไรมากมายนะมีสองต้นจำได้ ข้างๆนู้นข้างนี้รุนแป๊บเดียว อันนี้รุนอ่าวนี้เสร็จเดี๋ยวข้างหลังที่พี่ๆเขา พักกันหนูแล้วก็จะต้องมีรุนอีกนะปีนี้เห็นไหมคะไม้ล้ม บอกไปเครียดทำไมนะทำปกติ คือถ้าตัดหญ้าอย่างเดียวชั่วโมงมันก็ปกติอยู่แล้วนะเออ อันนี้งานเพิ่มมันก็ชั่วโมงก็เพิ่มมันก็เป็นปกติอยู่แล้วค่ะ เหมือนกับทุกสวนแหละถ้าตากล้องถ้าเขาจ้างเราก็ไปนะเราอยากให้เจ้าของสวนอยู่นะคะ พอเขาอยู่แล้วเราจะรู้สึกแบบเฮ้ยเขาได้เห็นว่าเราทำงานแบบไหนอะไรยังไงมันมีอะไรที่แบบเออ อันนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาจะได้เห็น ถึงเวลาเช็ค ชั่วโมงเขาจะได้ไม่ต้องแบบอะไรนะคะเอ้ยอะไรประมาณนั้นแต่ส่วนมากไม่ไม่เท่าไหร่หรอกไม่มีใคร ถามอะไร ไม่มีนี่ดูไม้ แต่ก็มีมั่ง ที่ขอลดราคาอะไรประมาณนี้ แต่สวนไหนที่เจ้าของสวนอยู่โอเคนี่ดูเขากวาดไป เราก็จะแบบเออดีเขาได้เห็นนะว่าเนี่ยทำงานแบบนี้นะ ที่ชั่วโมงมันเพิ่มที่มันช้าเพราะเหตุผลนี้นะอะไรเงี้ยแต่อันนี้ไม่เป็นไรผู้จัดการอยู่ แปลงนี้คือ เราไม่ต้องจับเวลาเองเลยนะผู้จัดการเขาจับเลยแต่ลงแต่ขึ้นคนขับขึ้นคนขับลง โอเค เราเราก็ไอ้นี่มั่งแหละแต่เวลาตรงกันหรือเปล่า ของเขาของเราอะไรเงี้ยค่ะ แต่แปลงไหนคือเจ้าของสวนเข้ามาก็เข้าไปก็ เอ่อจ้างเราไปแล้ว เข้าสวนด้วยก็อยู่ห่างๆนะคะเวลาเขาลงเครื่องตัดหญ้าอย่าไปใกล้ สั่งงานไปเลยรอบหนึ่งรอบเช้าหรือไม่ก็ จบๆไปอยากให้เขารุนอะไรก็โบกเลยค่ะโบกบอกเลย อย่าเดินตามเด็ดขาดว่ารถ ตัดหญ้า อันตรายเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างล่างนะคะแต่ถ้าลงจานอะลงผานไม่เป็นไรตามเลยค่ะอยากตามก็ คนที่เหนื่อยคนตาม แต่ถ้าตัดหญ้านี่โอ้ย พวกส่วนมากอ่ะพวกป้าป้าลุงลุงอ่ะคุณลุงไม่ค่อยเท่าไหร่พวกคุณป้าจะเดินตามกัน ไม่อยู่สองสวนแถวบ้านควร อันนั้นคุณป้าเดินตามระยะห่างเงี้ยเลยนะห่างระหว่างต้นเลยคนขับเดินแล้วแกเดินตามเก็บจอกเก็บนู่นเก็บนี่ไปเราเตือนละบอกป้าคะไม่ได้นะอย่าตามมันอันตรายเดี๋ยวจอกเราค่อยเก็บ ถ้าเก็บมันเก็บมันก่อนก่อนเราเข้าบางทีไม้มันฉูดโดนเลยจอกมันหล่นหรือแก ไปเหวี่ยงรอบต้นในเงี้ยระหว่างคนตัดหญ้าเขาตัดไป น้าคนขับแกก็ขับไปตัดหญ้าไปแกก็เหวี่ยงรอบต้นตามหลัง เตือน เตือนหลายครั้งแล้ว มีครั้งหนึ่งไม้ แช้งไปกระเด็นไปทางหน้าแกนะตลาด ต่อเลิก บอกไม่ได้บอกอันตรายจริงๆค่ะส่วนมากเป็นคุณป้าป้า เขาจะดื้อนิดนึง แต่พอเขาสักทีหนึ่งเขาก็ไม่ละทีรอบหลังเขาก็นั่งดูห่างๆแล้วจะใช้งานเขาก็ <laughs> สั่งผ่านตากล้องมา มันอันตรายค่ะเราไม่รู้ว่าเพราะคนขับแกก็ไม่รู้ว่าอะไรมันอยู่ข้างล่าง แล้วเราไม่รู้ว่าเออมันจะกระเด็นไปทางไหนอะไรเงี้ยค่ะกะทิศกะทางไม่ได้หรอกบางทีมัน เพราะว่าในแรงหมุนของเครื่องตัดหญ้าเนี่ยมันเยอะ ถ้าโซ่จริงๆอ่ะโอ้ยน็อตขาดน็อตอะไรเนี่ย โคตรอันตรายนะคะ แต่ถ้าลงจานตามเลยค่ะรุ่นแบบเนี้ยตามเลยค่ะยืนเฝ้ายืนชี้เต็มที่เลย ตากล้องก็พูดมากจังเลยวันนี้ เมื่อวานออกอาการเป็นหวัดนิดนึงค่ะกลับบ้านไปก็ กินยาสลบยาวเลย โดนฝนด้วยไอฝุ่นนิดนึงด้วยแล้วก็จริงๆไม่นิดหรอก ร้อนด้วยจบตากล้อง รุ่นให้บายใจเลยค่ะเช้าเช้านี้ ว้าว โอเคค่ะตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราต่อคลิปกันเลยดีกว่านะคะตอนนี้ก็ไล่ไปเรื่อยๆ ปีหน้าปักหมุดนะคะตรงนี้คือ ที่เรากองไว้ แล้วพบคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่เชียร์เก้าศูนย์ขอบคุณพี่เพื่อนนะคะและขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะ